ครับตามมาตรงนี้ในจอครับยังอยู่ป้ายหนึ่งป้ายสองอยู่ก็ยังไปไม่ไหนไกลมากเท่าไหร่นะครับ
บอกธงไทยบินได้ด้วยเหรอโอ้โหเดี๋ยวไปดูธงไทยเป็นยังไงธงไทยสู้
ตอนนี้
มาแล้วครับชมไพรครับ ชมไพรออฟโรดหัวหินครับ X Blue SKS Turbo ครับ ST สันติอะไรยนต์ครับ ADM ทีมครับ มาแล้วครับชมไพรครับ
เดี๋ยวไปดูช่องผมเอ็มดีกระโดดไปดูได้ที่บ้านนะครับ ผมเตรียมหมดแล้วที่ไปที่ ตายหมดแล้วแก นี่ครับตอนนี้ชมไทยกำลังอยู่ อันนี้เท่าไหร่ขึ้นมาขึ้นตัวแรกมาแล้วกำลังแต่งตัวกันอยู่นะครับแต่งตัวอยู่ ตอนนี้ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับเสียฟ้าลงมาแล้ว แต่ว่าแต่งตัวไม่รู้มีโอกาสครับมีโอกาสเหมือนกัน เวลาก็ได้ ดูก่อนครับดูเกิดใครสู้ครับขอให้สู้กว่าครับติดรถไว้ครับเพราะว่า โอ้ยคันสุดท้ายแล้วครับ ประตูกระจก ครับ ดูดี เป็นแบบเป็น เวลาจะ
ช่วงยาวคันนี้
มีลายเปลี่ยนครับ
ช่วงยาว ช่วงยาวมาก
ดีมาก เราพอตกเราก็เช็คลง
ช่วงยาวสำหรับชมไพร วินนะต้องวินนะ ขึ้นไม่ได้ ชมไพรครับหัวหิน
ครับน้องหม่อนกับน้องตุ๊กนะครับ น้องนุ๊กนะน้องนุ๊กน้องหม่อนกับน้องนุ๊กนะครับ
35 วิ่งยัง
ตรงไหนเอ่ยน้องหม่อนกับน้องนุ๊ก อ๋อยืนอยู่ร่มอยู่นะเดี๋ยวผมถือให้ไหม
35 ยังไม่วิ่งครับบางมดเรซซิ่งครับ
ผม
อยู่อีก
ถือให้ก็ได้เดี๋ยวผมถือไม้ไปด้วย
S ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ S2 ครับ
ตรงไหนเลย
ใครอยากดู S1 ก็ต้องไปหา
ร่มสวยด้วย
live streaming อีกทีมครับ
ใครเราไม่รู้ลูกใครด้วย ผมจะเดินไปลากตรงนั้นก็ขอใส่เรื่องจะเล่นนิดเดียวเอามาเสียบก็ที่แบบนี้เลย เอาไปที่ไหนแล้วไปสมองหาไม่หาแล้วสมองหายไปไหนเสียที่เลยพี่หมอ สู้ๆครับ เสียที่พี่หมอที่เป็นไทยครับ มาแล้วครับ
ทีมที่เท่าไหร่แล้วครับทีมที่18 ครับ
ต่อเลยของเขา ทำหน้าที่ ที่ลงมาไม่เป็นแบบ
เหลืออีก 1 2
เบาแต่ลงนี่ว่า ส่วนที่หนักที่สุดของ
เหลืออีก5ทีมครับ
เป็นไทยนะครับคือยางเลยครับ
พักเบรก
ที่เหลือเบาหมดครับ
พี่ดินทีมที่เท่าไหร่
เกิดจาก ต้องเป็นครับ
พี่ดินทีมที่22ครับเบอร์66สสมุย22นนะ
เรื่องของ
ทับสยามอะไร
น้องนุ๊กนะครับ
ยังไม่วิ่งครับพี่ดิน
ไหนที่
ตอนนี้อยู่ลำดับที่18ครับ
ไหน ลูกสองคนนี้ผม ลูกใหญ่เป็น จะเป็นปีศาจที่ต้องเป็นของบ้านของตัวครับลองยืนในสาแบบตัวนี่นักแข่งสีตาแบบโอ้โหเป็นติดที่เลย
ต้องใช้วินหย่อนนะต้องใช้วินหย่อนคันเขียวลงไปก่อน
ติด
เนื่องมาจากคันเขียวช่วงสั้นนะ
ลากแม่สนามให้ด้วยแล้วก็เวลา
ช่วงสั้น
นะครับ
จบเคสนี้แล้วจะไปสลับลายใช่ไหมใช่ครับน่าจะพักก่อนนะพักเบรก
ตอนนี้ในสนามกำลังดูเดือด กำลังอยู่ครับใกล้แล้วครับหมดเวลาแล้วอีกทีเหลือ
ให้คณะกรรมการได้ทานน้ำทานข้าวนะ
ครับช่วงส่งท้ายดูครับดูธงไทยลงนะครับ ดูธงไทยลงนะครับ พาลูกเครื่องแล้วนะครับลงครับลงไม่รีบมากครับที่ผมเข้าใจที่แบบ วาง ผิดได้ใช่ไหม วางไว้จนได้ ลาไปโอพี่เขียวสู้ๆอ๋อคันนี้พี่เขียวขับลาไปโอนี่ สวัสดีครับพี่ประเสริฐครับสวัสดีครับสวัสดีที่ เอาลงมาแล้วนะครับ พี่เขียวมาแล้วนะครับจาก ยิ้มนะครับ ผมว่ามีโอกาสนะครับหลังๆเห็นแล้วนะครับเป็นช่วงตัดมาเห็นแล้วว่ามันยังไง ไปนะครับ ได้นะครับทำได้ แต่รถหนึ่งนี่ไม่มีใครรอดเลยนะครับรถหนึ่งนี่
ศักดิ์สยามยังไม่แข่งครับ
จากรถสองนี่เริ่มมาแล้วครับ จากคันที่9ไอ้คันที่8ก็หลุดมาแล้วนะครับคันที่9ตอนนี้ ก็ตรงเรานี่แหละครับลาไปโอสู้ๆครับลาไปโอลงมาแล้วครับนี่รอเครื่องอยู่ครับลาไปโอรอตั้งตัวอยู่
ตอนนี้อยู่ในทีมชมไพรครับ
เดี๋ยวจะตั้งหลักจุดแล้วครับรอเครื่องคันที่2อยู่
อยู่ที่ทีมชมไพรอยู่ครับ
ลาไปโอกดดูแล้วครับลาไปโอแต่งตัวแล้วครับแต่งตัวจะอาบน้ำแต่งตัวถอยหลังออกจากห้องน้ำครับมารอขึ้นก่อนนะครับ
จะไปที่แต่งตัวแต่หน้าตาครับในการที่จะไปก็คือ
ก็ถอยไปไอเอ็มลูกรักสู้ๆอะไรวะ แอคส่ง
ไม่สมมติ
41วิ่งไปแล้วครับ
อ๋อ
41วิ่งไปแล้ว
จะวิ่งมาถึงก็ไม่ จะไปวิ่งแล้วครับ
ยังเป็น
ครับตอนนี้ไม่เอามาเวลาไม่ดียังอยู่เวลามาอยู่รถอยู่ครับ มาไม่ดีใช้ได้ ครับ ด่านนี้ถ้ามันร้อนหาน้ำรถนะครับด่านกล้องกล้อง
น้องวินครับ ชมไพรครับมาลุ้นว่าจะ
น้ำไม่เหวี่ยงเราต้องรับ
จั่วหัวไปได้ไหม
ตัวมันร้อนหาน้ำเลยไปได้นะตอนนี้
ตอนนี้ต้องวินแล้วครับ
ที่จะอยู่รถครับ ปาระเบิดเลย ปาดกล้องเต็ม ตัวเต็มรอบหมดเลยเดี๋ยวร้อนๆที่อากาศไม่ต้องขาดระเบิดมาที่ผมนี่โอ้โหหน้าตาเนี่ยสวยๆเลยกำลังหล่ออยู่ด้วย หล่ออยู่ด้วย
ระวังดีครับเพราะ
โอ้แม่เจ้า
ลาวนก ภาษานี้
เอาต้นไม้ไปแล้วครับทาง ชมไพร
ที่เราบอก เปลือกไฟลาวลงผมไม่ใช่เลยครับผมไปผมไม่เคยไปขึ้นเลยแต่ว่าผมไปจังหวัดอะไรนู่นผมไปศึกษา ผมคุยกันเด็กอยู่เพราะว่าไม่ชอบภาษา ผมไปกี่รอบกี่รอบไปด้วยกันผมยังเอาภาษาลาวไม่ออกไปผมไม่ได้ครู อ๋อ ไม่ชอบไปแอบไปดูน้องป๋า ผมไปกับพี่นะพี่เป็นไง พี่เป็นไง ไปก็ ช่วงจังหวะที่ผมคุยก็คืออาจจะ รถ จังหวะที่
เกิดอะไรขึ้นชมไทยครับ ที่ตอนนี้ขึ้นไปไม่ได้
ที่บอกธรรมชาติเลย ทำยังไงธรรมชาติไปของ ที่ยาก ดู
วินเชือกไม่เข้า
ไม่ยาว ปีที่แล้วที่ เพื่อนได้ไปเล่นเริ่มจาก งานดีๆเลย ปี แรกมันจะธรรมชาติ ไม่ต้องยาวเนี่ยมันเสียเวลาเราต้องใช้เวลา ก็ไปเตะก็ไม่ไปจับอยู่ต้องจังหวะที่ต้อง คือทำอะไรไม่ยาก เวลาที่ เขาแรกๆนะ ใช้งานได้เลยตาเชื่อแล้ว ถ้าเราเห็นยากๆเนี่ยไป รถไปดู ที่
ชมไพร มีปัญหาอะไรครับ เอ้า
อ๋อ จะบอก จากเราครับ
โอ้ย ไม้กันสั่นดับ
ไปไม่ ลาวไม่ได้เลยคือต้องสู้เขาเสียหรือตานะครับ โลกมนุษย์ ตาเสีย
ไม้กันสั่น
ไปที่เรา
<laughs> ไม้กันสั่นสลบ
สนามเนี่ยคือใช้ สนามยากๆเนี่ยมันเขาก็มีเกิด ให้ใช้ สนามนะครับเสียครับรถที่เจอยากๆ ที่ครับเป็นไป ขึ้นมาสร้างไป ที่แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมาเล่น ที่ขับรถ ไม่ใช่เข้าเลยนะเข้าอย่างเดียว โค้งครับ ไปเรื่อยนะต้องมีสนามไปเล่นได้แล้ว เอาละครับติดอยู่ครับคันสุดท้ายนะคันสุดท้ายยังขึ้นไม่ได้ไม่รู้ว่า คุณทำงานไหม ครับติดอยู่คันเดียวครับคันสุดท้าย ในรถหนึ่งรู้วินไม่ทำงานยังไงข้างล่างวินมารู้ว่ายังไงอะไรยังไงครับตอนนี้ยังอยู่คนละที่ครับที่ดูจอมอนิเตอร์อยู่ ธงชัยครับ ครับ ดูจอมอนิเตอร์เราก็ยังไม่เห็นนะครับแต่จอในมือถือเราโอเค ยังใสอยู่นะครับ รับภาพข้างๆตามจอมอนิเตอร์นะครับ ชาวบ้านเขาจะมี เวลามันจะเขาเรียกอะไรมีการทำงานนิดหนึ่งช้านิดหน่อย ก็ต้องภาพตามจอมอนิเตอร์นะครับเราก็ต้องคอยคอมเมนต์กับทางบ้านด้วย นะครับ เอ้าธงชัยเหลืออีก6 นาทีนะครับจะติดคันสุดท้ายครับมาดีอยู่ทำยังไงธงชัย อาจจะมีสตาร์ทเข้าเข้าไปครับก็เลยติดจอไม่มานะครับเอาคุณเก่ง อะไรโทรมาสี่บอก ตัดท้ายเลยได้ไหมมา ยังไม่นะครับ กัมพูชา DMS อีกแล้วนะครับ S2 S1 นี่ยังไม่มีใครรอดนะครับ S2 นี่มีผ่านมาหนึ่งที ทำงานยูทูบเลยอยากได้ทองคำใช่ไหมกลับไปใช่ไหม ยังไงล่ะยังอีกเยอะเลยในยูทูบเลยบอกยังไงเราอัพล่ะ คนจับบอก F2 ดูนาทีนี้ต้องทำงานกับ ติดแน่เลย ยูทูบเลยบอกตอนนี้ผมขอที่ลงไปด่านะก็ ทำการป่า ครับธงชัยเหลือ5 นาทีนะครับแฟนคลับถึงครับท่านแต่นักแข่งเนี่ยเหลืออีก5 นาทีไปติดอะไรอยู่นะครับ F1 เบอร์19เข้าวินนะครับ F1 เบอร์19เข้าจุดสตาร์ทหมายเลข F1 นะครับ F1 ครับหมายเลข19เข้าจุดสตาร์ทเวลานี้ครับเวลาเดิม2 นาที19วิ่งจบไปแล้ว32ครับหมายเลข32ครับ ไปครับทางตลาดวาวิ่ง ขีดตุ้มครับ
ไม่ ท่านผู้บริหารที่โอบีเขาบอกไม่ นะครับตอนนี้ชมไทยครับเวลาก็สตาร์ทเวลาติดอยู่เลนนะครับ ต่อไปนะครับต่อจากชมไทยมาเลยนะครับหมายเลข2 MDV เอคอนวิ่งอยู่ประกอบโดย MD จะวิ่งต่อไปเตรียมรถไว้นะครับ ดูชมไทยครับสตาร์ทได้นะครับเวลาเหลืออีกประมาณ4 นาที ไม่นะครับดูนะครับผมขึ้น9นะ 10 คันสุดท้ายนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
สวัสดีครับหลวงสวัสดี โอ้ไม่ได้พากเลย ตอนนี้อยู่ชมไพรครับ
ต่อลูกก็
ไม่รู้จะพากอะไร หมดแรง
ต่อชมไทยก็จะเป็นหน้าที่ของทาง MB นะครับหมายเลข12นะครับ
โอ้ไลท์ให้ปิดครับ
ชมไทยมีเวลาอีก2 นาทีนะครับหมายเลข82นะครับหมายเลข 32